สวัสดีครับ เอ่อบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ประเทศพม่านะครับ อันนี้เป็นปีนี้ครั้งที่สามนะครับ ขึ้นของ มัดเรียบร้อยแล้วครับพรุ่งนี้เดินทางนะครับ ตอนนี้มืดไปละ นะครับ อันนี้เที่ยวนี้ครับเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวกระทู้จาน รุ่นอิสระถังปุ๋ยเกียร์ปรับได้นะครับ ทั้งหมดแปดชุดนะครับ ใส่ได้แค่แปดชุดครับ ถ้าใส่มากกว่านี้ก็น้ำหนักมันก็เกินนะครับ วิ่งได้น้ำหนักตามนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นไว้เป็นสองชั้นนะครับ พยายามให้ไปมากที่สุดที่ไปได้นะครับ ถังปุ๋ยรุ่นนี้นะครับเป็นถังปุ๋ยใบใหญ่ ถังปุ๋ยใส่ได้ใบละ สองกระสอบ สองใบก็ใส่ได้สี่กระสอบ สองร้อยกิโลนะครับ กระทู้จานก็เป็นกระทู้จานรุ่นอิสระ ถัง ถังกลมนะครับ สัญลักษณ์ของบริษัทพรเจริญช่างคิด ถังปุ๋ยก็รุ่นใหม่ ถังปุ๋ยเกียร์ปรับได้นะครับ ใบกระทู้จานรอยเหยียบพร้อมนะครับ รอยจักก็เป็นรอยยางนะครับ บริษัทพรเจริญช่างคิดขอบคุณมากนะครับ ลูกค้าที่ไว้ใจสินค้านะครับ เอ่อฝั่งประเทศพม่านะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ชาวไร่ฝั่งพม่าฝั่งไทยนะครับ ขอให้ฝนฟ้าดีๆนะครับปีนี้ เผื่อที่จะได้ผลผลิตนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจ ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าฝนฟ้าพระเจ้าช่วยชาวไร่ชาวนานะครับ ผลดีผลผลิตดีก็ ก็ช่วยได้อยู่นะครับ ช่วยได้อยู่ชาวไร่ชาวนาก็จะได้ผลผลิตเยอะๆ เพราะราคาขาย ทั้งนาทั้งไร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าอุปกรณ์ดีๆนะครับ แล้วก็ผลผลิตออกมาดีๆนะครับ ก็ช่วยได้ระดับ หนึ่งเลยนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ แล้วแต่เราจะใช้เครื่องหยอดหรือเป็น เครื่องฉีดยาหรือเป็นทำรุ่นนะครับ ทุกอย่างมันก็มีหน้าที่แล้วก็มีบทบาทนะครับ ทีนี้ ชาวไร่ชาวนานะครับ เวลาซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ก็ต้องใส่ใจมากกว่า แต่ก่อนนะครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ย เอ่อต้นทุนการทำนาการทำไร่ครับ ก็ไม่แพงไม่สูง แต่สมัยนี้ยุคนี้นะครับ ไม่ได้การ ต้นทุนเนี่ย วิธีการ ลดต้นทุนนะครับสำคัญมากแล้วครับ ถ้าเราไม่หาวิธีลดต้นทุนนะครับ เอ่อค่าปุ๋ยก็แพง ค่าเมล็ดก็แพง ค่าน้ำมันก็แพง ทีนี้ ถ้าเราทำ สร้างผลผลิตไม่ได้เยอะนะครับ ทีนี้ อยู่กันมันจะลำบากนะครับบวกลบแล้วกำไรมันก็จะอยู่ไม่ได้ครับ ทีนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงสมมติเช่นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับทำไมผมบอกว่ามันสำคัญมาก เพราะเวลาเราไถดินละ ไถดินตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นนะครับไถดินก่อน เราต้องใช้ไถใช่ไหมครับก็ไถน้ำมันไถไปละเตรียมดินละ สองฐานเจ็ดฐานพวนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ซื้อเมล็ดพันธุ์ครับ ลงทุนไปละ เราก็ซื้อปุ๋ยลงทุนไปละเตรียมทุกอย่างไปละเตรียมดินเตรียมเมล็ดพันธุ์ แล้วก็เตรียมปุ๋ยนะครับที่จะหยอด หลังจากนั้นหยอดเรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าเราเจอเครื่องหยอดนะครับไม่ใช่เป็นมาตรฐานทุกอย่างที่เราทำครับการ ลงทุนนะครับที่เป็นซื้อปุ๋ยซื้อเมล็ดพันธุ์เตรียมดินแล้วเจอเครื่องหยอดนะครับการลงเม็ดมันไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ความลึกมันไม่ได้ระยะระหว่างต้นไม่ได้ ทีนี้สิ่งที่เราทำมาครับทุกอย่าง มันก็จะเป็นกระทบหมดเลยตั้งแต่ตั้งแต่วันที่เราหยอดเลยนะครับ ถ้าระยะระหว่างต้นเนี่ยไม่สม่ำเสมอ ความลึก มันลึกเกินตื้นเกินทีนี้เวลากระโพดงอกมานะครับต้นมันก็จะถี่มั่งห่างมั่งตรงไหนที่ต้นมันจะถี่ นะครับต้นมันก็จะเตี้ยตรงไหนที่ห่างต้นมันก็จะสูง ทีนี้เวลาโดนฝนโดนปุ๋ยนะครับทีนี้ต้นเนี่ย มันก็จะเป็นสูงสูงต่ำๆทั้งแปลงนะครับ ทีนี้ทำให้ เอ่อผลผลิตนะครับสุดท้ายที่เราจะได้ร้อยสิบวันร้อยยี่สิบวันนะครับฝักมันก็จะ น้ำหนักไม่เท่ากัน ความยาวฝักเนี่ยครับมันก็จะไม่เท่ากันเพราะว่าต้นถ้าสูงต้นแข็งแรงฝักมันก็จะยาวต้นเล็กๆต้นเตี้ยๆฝักมันก็จะเล็ก ทีนี้ผลผลิตนะครับมันก็หายไป ทีนี้ชาวไร่ชาวนานะครับเรื่องเงินนี้ต้องเข้าใจ อันนี้สำคัญมากนะครับว่าเครื่องหยอดข้าวโพด เวลาเราจะหยอดเนี่ยอุปกรณ์นะครับไม่ ว่ามันสำคัญขนาดไหนครับ ถ้าเราพยายามประหยัดตังค์ตรงนี้ทุกอย่างเราก็ เมล็ดพันธุ์เราก็ต่อรองราคาไม่ได้ ปุ๋ยเราก็ต่อรองราคาไม่ได้ปุ๋ยก็ต้องซื้อ น้ำมันก็ตามนั้นเตรียมดิน แต่ถ้าเครื่องหยอดเนี่ยเราพยายาม ประหยัดตังค์ตรงนี้ จริงๆอันนี้ก็เป็นสำคัญมากทุกอย่างเตรียมปุ๋ยเตรียมเมล็ด ถ้าเครื่องหยอดไม่มาตรฐานปุ๊บทุกอย่างมันคูณศูนย์ไปเลยหรืออีกคนนึงได้ผลผลิตตันแปดเราได้แค่ตันห้าตันสามมันก็เสียไปเท่าไหร่ครับต่อไร่แล้วก็คูณเอาถ้าเราทำเยอะๆทีนี้เครื่องหยอดนะครับสำคัญมากนะครับแล้วแต่เราจะใช้เครื่องหยอดข้าวเราจะใช้เครื่องหยอดข้าวโพดเราจะใช้ ถั่วนะครับ เครื่องหยอดนะครับเป็นสำคัญมากนะครับที่จะช่วยลดต้นทุนให้ชาวไร่ชาวนาได้นะครับ บ้านเรามีปัญหาตรงนี้ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องเครื่องหยอดนะครับ ไอ้เครื่องหยอดข้าวก็เป็นเครื่องหยอดข้าว ซื้อจากร้านไหนก็ได้ได้ผลผลิตไม่ใช่ครับ เอ่อ อัตราต่อไร่ เป็นกี่กิโลความลึกต้องเท่าไหร่ระยะระหว่างต้นมันได้ไหม นี่นะครับอันนี้อันนี้เป็นเราเป็นผู้ซื้อเราต้องหาข้อมูลนะครับผู้ขายนะครับผู้ผลิตเนี่ยอู่เล็กๆร้านเล็กๆอ่ะหรือเป็นบริษัทใหญ่ๆอะครับ เขาก็ไม่สนใจเรื่องนี้แต่เราเป็นผู้ซื้อนะครับเราเลือกได้ว่าเอ้ยเจ้านี้เขาตั้งราคาอยู่ มาตรฐานของเขาเป็นยังไงประสบการณ์ของเขาเป็นยังไง แล้วก็ระยะระหว่างต้นความแข็งแรงนะครับ เป็นยังไงซื้อมาแล้วภายในห้าเดือนหกเดือนพัง หรือเป็นภายในหนึ่งปีสองปีพัง มันจะคุ้มกันไหมนะครับ ก็ต้องฝากไว้นะครับฝากไว้กับคนที่ดูไลฟ์อยู่หรือคนที่จะดูไลฟ์ทีหลังนะครับ ก็ เรื่องอันนี้นะครับช่วง ยุคนี้นะครับต้องต้องหาวิธีลดต้นทุนนะครับ ก็เครื่องหยอดข้าวโพดก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง เราซื้อมาอาจจะแพงกว่าร้านทั่วไปราคาอาจจะสูงหน่อย แต่ทำสร้างผลประโยชน์ให้เราทุกครั้งนะครับเราใช้ปีละครั้งหนึ่งถ้าสมมติมีระบบน้ำอาจจะสองครั้งสามครั้ง ทีนี้ก็มันก็จะสร้างผลประโยชน์ให้เราครับ การความลึกได้สม่ำเสมอระยะระหว่างต้นได้สม่ำเสมอผลผลิตที่ได้มันก็จะเป็นฝนฟ้าดีครับเตรียมดินดีแล้วใส่ปุ๋ยตามที่ ต้องการแล้วฉีดยาให้เรียบร้อยแล้วครับระยะระหว่างต้นออกมาสวยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ผลผลิตนะครับมากสุดที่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 จำเป็น สุดท้ายมันก็จะได้สร้างผลประโยชน์ให้เราได้ครับกำไรก็มากขึ้น นะครับ โรงงานผลิตเรานะครับอยู่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจสินค้าหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้นะครับติดต่อที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับเนี่ยครับ Facebook เครื่องหยอดข้าวพรเจริญช่างคิดนะครับ ตอนนี้ดึกไปแล้วครับพอดี ประกอบเสร็จปุ๊บ ขึ้นของเสร็จปุ๊บก็รีบ เอ่อทำรีวิวให้ลูกค้าเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ